นี่นี่นี่ใครนี่ใคร ไผ่ ว้ายอันอันนี้ไผ่
จ๋า
ไผ่ ฮะ ไผ่ อันนี้อันนี้ไผ่
เพชร
เฮ็ด เฮ็ดตลก เฮ็ดอันนี้นี่ใครนี่ใคร
ใครใคร
นี่นี่ นี่นี่ไผ่ไผ่
<laughs>
ไม่ตีคิวใส่ เวียด
วิท
เก่งจังเลย
อันนี้ใครนี่เอา
นั่น นั่นไหนใครใครนั่น
นี่
ใครนอนอยู่
นี่ นี่นี่นี่ดูสิดูสินี่ใครนี่ฟังนะ
อืม
เอาเอาพูดสิใครนี่ เอาพูดทำปากทำปากทำปาก ทำปากดิ ทำปากก่อน
เจอ
ใครใครใคร ไม่ใช่
ทำปาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นสาวแล้ว ปืดขาไหม
โอ
หาว้นอนดิ
no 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 ไม่ต้องออกลูกไม่ต้องเอามัดผมออก มามา นี่สิรับแล้ว ตื่นก่อนเด้ตื่นก่อนน้องเด้
ครับ
นี่ อันนี้อันนี้ใครลูกใคร ยายายาอันนี้ใคร
น่า
ใคร
ครับ
อย่านะ no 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 เจ็บมันเจ็บ
เจ็บเจ็บโอ
อืมอืมอืมรัก้กันรักกัน
โอเคโอเคค่ะ
รักกัน
โอ้ย
แห้งแห้งเนี่ย เจ็บหย่อนพอดี
กี
เศร้านี่
กีกะกี
ดังถือหนา ดังถืออันนี้กับอันนี้ หัวนี่
ปาดไปลอยขวดนมเขา